เป่า เชฟ สี่
How are you today? It's a special day for you today. How many
โซดานะ
น้องรัน
a party. We've shared a lot of good memories and sad ones as well.
วันเกิดวันเกิดใคร
วันเกิดใครวันเกิดน้องนะมา
วันนี้วันเกิดใครครับ
วันนี้วันนี้วันนี้เจ้าของวันเกิดต้องติดโบนะคะ แขกไม่ต้องติดค่ะ
ไม่อยากติด
อ่ะติดให้ด้วยติดให้ด้วยติดให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนั้นก็ได้เอาเอานี่นะให้ตัดนะ
อ่ะมาไม่ติดไม่ติดให้ตัดติดก็ได้วะแขกผู้มีเกียรติ
เขียนพูดผิดด้วย
ตอนนี้ไม่ยอมติด
ทำไมต้องของเกิด
จริงแขกจริงๆค่ะ
แต่ยนเนี่ยดู มันเขียน
ไหนนะวันเกิดตอนชุดมินเนี่ยน
อันนี้เขียนอะไรอ่ะ
Happy birthday
พ่อไม่ใส่แต่แม่ไม่ใส่
You for coming to this world.
นี่เค้ก อ่า
I'm so
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าซูเปอร์
happy
รอก่อน
แมนในเล็กๆแบทแมน
your
ไม่ส่งอ่ะซูเปอร์แมน
ด้วย ซุปเปอร์แมนย่าชมไม่ไม่ได้คิด
วัววัวคริสต์มาส
ดีไม่เชื่อ อโยด้วย
ฮีโร่ด้วย เป็นฮีโร่ด้วย
พ่อแม่ไม่ไม่ติดอ่ะ
ตื่นเต้นนะคะเนี่ย
เอามา
อืม
เอามาสิ
เอามาสิ
ได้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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ซุปเปอร์แมน
รักอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แบทแมน
แขกผู้มีเกียรตินะคะ
แบทแมนแขกผู้มีเกียรติได้
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
Happy birthday
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มีใยแมงมุมด้วยเหรอ
เออมียาสลันเห็นไหมมุมสลันตื่นเต้น สลันมีแบงมุมมีแบงมุมด้วยไหนให้ขวัญทางนี้หันมาทางนี้หันหน้าทางนี้นะคะ ให้เจ้าของวันเกิดเข้าเหลือมาดิ
เจ้าของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดเอามาเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ปากปากเค้กก่อน
มีแป๊ะแมน
เทียนไปไหนหมดอ่ะ
แป๊ะแมนด้วย
เทียนไปไหนหมดอ่ะตอนนี้ขึ้นมา
ไอโยดูนะ
เค้กบ้านเราไปไหนหมดวะ
อยู่ในตู้นู้น
เทียนเก็บตรงไหน
เออ เอเตอ
เธอเค้กผิด
เอาเอาเนี้ย เอาเนี้ย
Happy, happy
สามอันเอง
ตักจะไม่ต้อง
มันมีไฟเลยแต่นั้นฉันก็มีนะก็คืออะไรมิกกี้เมาส์ใช่ไหมในวันเกิดตอนนู้น
อ่าพึ่ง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  ปิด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 ไฟ
แม่วันเกิดพ่อ เกิดตอนนั้นตัดมีเค้ก Angry Bird ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เอามาแล้วเอามา
เอามาให้เธอเอามาเอามาใกล้ๆตะลันหน่อย
อะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาออกไป
ถ้าจะเทน้ำเป็นไง
เอา เละเด็ดอยากเออ
ไม่
เอามาเอามาเอามา Happy birthday ก่อนเอาพี่ตัง ตั้งไม่ตั้งใจเนี่ยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง Happy birthday ถ่ายรูปนิ่งก่อน
เอายิ้มก่อนยิ้มก่อน Birthday to you
To you สองขวบ
Happy birthday to
สองสองไม่ หนึ่งขวบ
you Happy birthday Happy birthday
ข้างหลังมือไหน ข้างหลังมือ
Happy birthday to you อธิษฐานก่อน
แต่จะปู
ขอให้แต่เราเป็นเด็กดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงจะอวยพรนะ
อวยพรด้วยนะ
เอ๊
ตันเป่าไปแล้วเหรอตันเป่าเปล่า
ะตอนตอบเป็น
ตันเป่าไปตันเป่าเองวะ
เออ
ตัน
ร้อนมันจะจับดีมันร้อนมันร้อน
ไม่ตันเป่าเหรอ ไม่ตันเป่าเหรอ
ทำไมพ่อเป็นอ๋ออ๋อ
เจ็บหัวเข่า
แม่แม่ตันเป่าตันเป่าเป็นเนี่ยแม่ตันเป่าเป็นไหมอ่ะตันเป่าเป็นไหม
อ่า โอเค เสร็จแล้วครับเปิดไฟ โอ้โหตาถามนี่แหละอะไรก็ไม่รู้เรา
เป่าอะ ตันเป่าเป็นแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ปิ๊บ ปิ๊บ
อ่า มามามาเปิดเปิดเปิด
ถอดได้ยัง
อ่า เปิดเปิดฮีโร่
ถอดได้ยัง
มันต้องถอดสิ
คุณแม่กินไหม
กิน
อืม อร่อยเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
อยาก เอ้ย อันนี้อะไรนะ
ตามสไปเดอร์แมนอ่ะสักกินเลยครับ
อร่อยมันเย็นเลยไหม
เย็นอร่อย
มาแม่
อ่าแม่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 
ยายข้าวหอมมันมัน
อ่าเค้กวันเกิดตัวเองมันปีนี้กินได้แล้วครับ
ยายข้าวหอมแช่เหรอแช่ตู้เย็นเหรอ
ใช่ ใช่ อร่อยปีนี้กินได้แล้วใช่ไหมลูก ไม่มีแพ้ไม่แพ้แป้งสาลีแล้วครับ อร่อยมากครับ อร่อยไหมพี่ตั๊ก
อร่อย เราแม่กินอาจารย์เพิ่มแม่มา
อันนี้เขา รับจัดจัดเลี้ยงเค้กสัมมนานะ จัดชุดเนี่ยนะ
ต้องไปหาหมอแล้วหัวเข่า
อะไรอะ
กินแล้วแป๊บแป๊บ
ไม่ได้นะขับรถเยอะ
เรื่อย เรื่อย
อ่า
อะไรอะ อืม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Happy, happy birthday.
เอาไง
Happy,
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอว
ทำไมไม่เอา ทำไมอ่ะ กินของตัวเองแล้วมันไม่เอาไม่อร่อยเหรอ
แม่
พอแล้วพอแล้ว
แต่ให้พ่อกับแม่กินบ้าง
อืมนี่ไงนี่ไงนี่กินสีแดงแดงกินสีแดงแดง
เอานี้ไม่ทำไม
ฮีโร่แล้วฮีโร่
เหลือให้พ่อกับแม่กินบ้าง
พอแล้วพอแล้ว
พ่อแม่กินไหมเราอยู่ไหนอ่ะ
อืม โอ้สไปเดอร์แมนอยู่นี่ไงตักกินแล้ว
เราอยู่ไหนอ่ะ
อืม
ไม่ว่าลาเป็นกับเควินมีใครก็ได้ เร็วไอ้กินอ๋อปัง เอาเอากินนี่
พยายามจะดูเฉยๆก็ดูสิลูกดู อืม
เมื่อเค้กอะไรนะ
ก็นี่ไงเหมือนกันเค้กเนี่ยตัดมาเหมือนกันตัดมา
ตังมัน